เราจะมีประชุมแบบนี้พฤหัสแรกของเดือนแล้วก็พฤหัสที่สามของเดือนนะครับ สองครั้งต่อเดือน ประชุมมันเนี้ย จะเกิดขึ้นมาสำหรับเราทำ เอ่อ แจ้งความ ของใหม่ที่จะออกมาในบริษัท แล้วก็รางวัลที่ได้มาแล้วก็ทุกอย่างที่ เป็นข่าวดีๆที่เกิดมาของบริษัทนะจะได้เป็นความแจ้งมาทางระบบนี้ระบบประชุมสองครั้งต่อเดือน วันพฤหัส แรกของเดือนแล้วก็พฤหัสที่สามของเดือนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมจะซ้ำอันที่เราทำมา วันที่ยี่สิบสี่คือพฤหัสเออ พฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นะครับ โอเคครับ ที่หนึ่งที่เราเอ่อ present คือ คุณอังเฮล มูการซานะครับ คุณอังมาอังเฮลมูการซาจะเป็นผู้จัดการทั่วไปคนใหม่ของ AiYellow ที่จะมาช่วยงานกับเรากับคุณมาร์ตินนาก้านะครับ สำหรับเ เพราะว่าตอนนี้งานเข้ามากมีงานกันเยอะ เราก็ต้องมีผู้จัดการคนหนึ่งสำหรับดูแล ช่วยคุณมาร์ตินแล้วก็คุณริคาโบคุณอังเฮลมูซาก้าเป็นคนที่ มี ประสบงานมากทางแบงก์แล้วก็ credit card แล้วก็ทาง economy เขาได้ตำแหน่งสูงมาที่เคยทำงานมาที่ไมอามี่แล้วก็ที่นิวยอร์กที่ ยู เอส เอ ทางการเอ่อ economy ของบริษัทต่างๆไป แล้วก็เคยทำงานที่แบงก์เป็น assessor ของแบงก์มานะครับ กลุ่มแบงก์ใหญ่นะครับ คุณอังเฮลมูการซานะครับ เริ่มทำงานกับเราแล้ว และเอ่อเดี๋ยวเขาจะส่งอีเมลมาให้ผมกำลังแปล เขาส่งมาให้แล้วเป็นภาษาสเปน ผมจะแปลให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ไทยสำหรับส่งไปให้ทุกท่าน เขาอะกำลังเอ่อ บอกว่าเขาอะเ ตรียมตัวไว้สำหรับสนับสนุนทุกท่านในประเทศไทยและก็ในเอเชียนะครับ เนี่ยเป็นอันแรกเลยนะครับ คู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับแป๊บหนึ่งไปปิดประตูเพราะว่าเสียงจะได้ไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ แล้วก็คนที่สองที่บริษัทจะ present คือผมเอง คุณ เชียวรรณสุทธิหรือชาติชายวรรณสุทธิ ผมได้รับตำแหน่งมาเป็นเอ่อ coordinator international ของทวีปเอเชียนะครับทั้งทวีปเลยนะครับ เอ่อ ตำแหน่งนี้ก็จะมี การดูแลทั้งทวีปเอเชียที่กำลังเกิดขึ้นมานะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นด้วยอินเดียกับประเทศไทยนะครับ แล้วเราก็จะขยายไปปีนี้ ถึงไปทั่วเอเชียเลยนะครับ ผมก็มีการประสบงานมาใน AiYellow สองปีแล้วใช่ไหมครับ ผมเริ่มตั้งแต่ซื้อโฆษณาขาเออซื้อ แพ็กเกจ Standard Premium Director ขึ้นเป็น National เคยเป็น Coordinator ของเมืองหนึ่งบัตกิซิเมโตที่เวเนซุเอลา แล้วก็ได้ International มาจากนั้นมาเมืองไทยเป็น Coordinator ของเมืองไทย และตอนนี้ก็ได้รับ ตำแหน่ง Coordinator ของ เอ่อเอเชีย ใช้เวลาสำหรับเป็น Regional Director หนึ่งเดือนนะครับ เป็น National Director สองเดือน เป็น International Director ปีหนึ่ง จากนั้นมาเป็น Coordinator ของเมืองไทยเกือบปีหนึ่ง แล้วตอนนี้ได้ตำแหน่งอันนี้แล้วก็จะเริ่มต้นทำด้วยเต็มที่ แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากทุกท่านในประเทศไทยสำหรับทำ เอ่อ เอ่อ ระดับอันนี้ที่ได้รับมาด้วยความเอ่อ พอใจของบริษัท AiYellow นะครับสำหรับ ผมคุณ Chatchai แล้วก็ ในงานที่ได้ทำมาจากเมืองไทยนะครับ ผมก็ดีใจมากเลยนะ เพราะว่า AiYellow เนี่ย ทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนเปลี่ยนไปมากเลยนะ เปลี่ยนไปมากเลยนะครับ ผมดีใจมากเลยเรื่องนี้ ผมเกิดที่ เดนมาร์กนะครับ แล้วก็อยู่ที่นั่นสามปี จากนั้นมาอยู่เมืองไทยสิบปีมาเรียนถึงป หก สิบปี จบป หก ก็กลับไปกลับไปไม่ใช่กลับไปเวเนซุเอลา ไปอยู่ที่โน่นสามสิบสองปี เรียน high school ที่นู่น แล้วก็เรียน ปริญญาที่นู่นนะครับ แล้วก็ ตั้งบริษัทโรงงาน ผลิตอะไหล่สำหรับ Compressor Air Conditioner ใช่ไหมครับ ทำงานมา ยี่สิบห้า ปีในบริษัทนี้ เป็นผู้จัดการของบริษัท บริษัทนี้ร่วมกับพ่อ แล้วก็ จากนั้นผมก็ทำ hobby ที่ผมเคยทำมาที่ผมชอบมากคือคอมพิวเตอร์ แล้วก็อินเทอร์เน็ต พอวันเดียวพอวันหนึ่งผมมาเจอ AiYellow ด้วยการซื้อโฆษณาก็ เริ่มเกิดขึ้นความรักกับ AiYellow และการการนอนไม่หลับที่ทุกท่านจะได้รับมานะครับ เวลารู้จัก AiYellow คุณรู้แล้วว่าผมกำลังพูด <laughs> เรื่องอะไรนะครับใช่ไหมเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ โอเคครับ ก็ เนี่ยเป็น ชีวิตของผมสั้นๆ เป็นเรซูเม่นะครับ อีกอย่างที่ผมจะแนะนำวันนี้คือ การเอ่อ congratulation สำหรับ แปด ท่านเนี่ยที่ได้รับรางวัล Fast Card ที่เป็นเอ่อ promotion ที่บริษัท ส่งมาเดือน สองเดือนสุดท้ายของปีนะครับ คือพวกท่านเนี่ยได้รับรางวัลเพราะว่าเอ่อทำได้เอ่อ director ในระดับหนึ่งสูงดีมากในทั่วโลก เริ่มต้นด้วยคุณไมค์ คุณไมค์ที่เคยมาเยี่ยมเราที่เมืองไทยเนี่ยนะครับ คุณไมค์ ยัดเชลนะครับ ชินชู ที่ เป็นชาวอิสราเอลนะครับ แล้วก็มีคุณโตนิกิลิส จากสเปนด้วย มีคุณนอร์มาเปเรสเอร์นันเดสจากเวเนซุเอลา คุณยุสติเนียโนบัติสตาจากบราซิลนะครับ อันนี้เป็นอาจารย์ของผมเลยนะครับ เก่งมากเลยนะครับ <laughs> คุณเตียโกปายส์นะครับ จากบราซิลด้วยนะครับ คุณเปโดรโมราเลสจากเรพูบิกาโดมินิกานานะครับ แล้วก็คุณอาเบลาโดเลกมาเฮจากเม็กซิโกนะครับ ก็เป็นเพื่อนของผมด้วยนะครับ แล้วก็ดีใจมากเลยคนนี้นะครับ คุณลักชาตินะครับ คุณลักชาติ เป็น Director National ของประเทศไทย ตอนนี้กำลังทำงานเต็มที่เขาก็ได้รับรางวัลอันนี้มานะครับ ดูได้คนไทยเริ่มได้รับรางวัลจาก AiYellow แล้ว แล้วยังยังไม่ได้ครบปีหนึ่งเลย มีไม่กี่เดือนเท่านั้นนะ AiYellow ในเมืองไทย คุณคิดดูว่าในอนาคตเราต้องได้รางวัลขึ้นมาอีกเยอะนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีสำหรับ พวกทุกท่านเนี่ยที่ได้รับ รางวัลอันนี้ด้วยการทำงานเต็มที่สำหรับ AiYellow นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็มีธงนะ เห็นธงไทยไหมผมชอบนะ เห็นธงไทยเนี่ยในนั้นน่ะ ก็เห็นดีด้วย แล้วก็มีธงเวเนซุเอลาแล้วก็ประเทศอื่นกันด้วยนะ สิ่งใหม่ที่ผมจะแนะนำที่บริษัทส่งมาให้เราใหม่นี่นะครับ คือ ปุ่มเนี้ย คุณรู้ไหม AiYellow ตลอดเวลาจะอัปเดตของใหม่มาให้เรา แล้วก็ไม่เก็บตังค์ต่างหากนะครับ คือคนที่ซื้อโฆษณามากับเราแล้ว มีพรีเมียมอยู่แล้ว เขาก็จะได้รับอันนี้อยู่แล้วนะครับ หรือมีเอ่อ plus แล้วก็ gold เขาก็จะได้รับอันนี้อยู่แล้ว ที่แต่ก่อนไม่มีตอนนี้ก็มีด้วยไม่ต้องจ่ายอะไร extra เลยนะครับ อันนี้ระบบตลอดเวลาเราจะเสริมให้ คุณจะรู้ว่าประชุมที่เราจะมีทุกๆสิบห้าวันเนี่ยนะ คุณจะเห็นว่า เราจะเสริมของเข้าไปดีๆกันตลอดเวลาเลยนะครับ ก็นี่เป็นปุ่มหนึ่งครับ ปุ่มสาขา ปุ่มสาขาจะสำหรับเฉพาะสำหรับ รหัสแบบ plus แล้วก็รหัสแบบ gold นะครับ ปุ่มสาขาจะเป็นปุ่มหนึ่งสำหรับบริษัทที่มีสาขาเยอะๆ เขาสามารถใส่แผนที่ของสาขานี้ เมืองของสาขาหรือจังหวัด หรือประเทศ เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็อีเมลสำหรับติดต่อกับสาขานี้โดยตรงเลยนะครับ รู้เปล่าคุณใส่ไปได้ถึงกี่สาขาในปุ่มนี้ นะ คุณมังกรรู้ไหมถึงกี่สาขาครับ ถ้าใครรู้ว่าใส่ได้กี่สาขา ขอให้เขียนในแชทเลยนะครับ ถ้าคุณสามารถบอกได้กี่สาขา ผมจะให้รางวัลอันหนึ่ง เอาไหมครับ เอาไหมครับ โอ้ย คุณจุ๊บได้รางวัลแล้ว <laughs> โอ้ยคุณจุ๊บ สำหรับคุณจุ๊บผมจะส่งไปให้ แปดพัน บาทครับ แปดพัน บาทนะครับ นี่นะครับ เขียนเลยนะครับ แปดพัน บาทนะครับ คุณชุบ ผมจะส่งไปให้รหัสแบบ พรีเมียมหนึ่งรหัส นะครับ แล้วผมจะบวกให้คุณไปด้วย อีก สองพัน บาท คือหนึ่งรหัสแบบ plus ทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาท ดีไหมครับคุณชุบ เอาไหมครับคุณชุบ เออ ขอบคุณครับคุณชุบเพราะว่าคุณเป็นคนเก่งมากที่กำลังเรียน AiYellow ทุกๆวันเลยนะครับ แล้วก็เริ่มทำเว็บไซต์อย่างสวยงามเลย ผมเห็นว่าอนาคตของคุณชุบนี่จะเป็นคนเก่งมากเลย แล้วก็จะทำของที่ดีๆ ที่ทุกคนทุกคนอยากจะมี สำหรับคุณชุบหนึ่งรหัสแบบพรีเมียมบวกด้วยรหัสแบบ plus พรุ่งนี้ผมจะส่งไปให้นะครับ คุณชุบเขียนอีเมลมาให้ผม ชุบแล้วก็ส่งอีเมลมาให้ผมแค่นั้น ผมจะได้ ไม่ใช่ในนี้นะ ส่งมาทางอีเมลของผม อีเมลของผม Thailand at AiYellow dot com นะครับ ส่งมาทางนี้แล้วผมก็จะส่งรหัสสองอันนี้ไปให้สำหรับคุณชุบ สามารถใช้ได้ในมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ใช่ครับ เราสามารถใส่เข้าไปในปุ่มสาขา ยี่สิบห้า สาขาครับ คุณคิดดูเด้ไม่ใช่ของเล็กน้อยนะอ้าวคุณมีหนึ่งสาขาก็ใส่ไปหนึ่งมีสองก็ใส่ไปสองมีสิบก็ใส่ไปสิบมียี่สิบห้าก็ใส่ไปยี่สิบห้าเลยครับ เห็นไหม โอ้โห ดีมากเลยใช่ไหมเนี่ยข่าวใหม่ของ AiYellow ที่ผมเห็นว่า เป็นของที่ดีมากเลยนะครับ เนี่ย ผมอะโอ้ชอบใจมากเลยนะครับ และปุ่มเนี้ยเริ่ม เดินและเริ่มทำและตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนนี้นะครับ นะครับ อืม จะมีอีเมลแจ้งมาจากบริษัท ว่าปุ่มนี้จะเริ่มเมื่อไหร่ วันที่ ยี่สิบห้า โอเคนะครับ รออีเมลนะครับ ข่าวที่ต่อไปที่ผมจะมีจะแจ้งให้วันนี้ นะครับ คือสไลเดอร์อันนี้ที่มานะครับ คุณรู้ไหม ที่เราบอกเนี่ย ที่เรามี อัปเดตของตลอดเวลานะครับ ก็เนี่ยจะเป็น หนึ่งอย่างที่เราจะอัปเดตให้มาใหม่นะครับ ที่สำคัญมากเลยคือ เว็บไซต์ ของ เอ่อ คุณรู้ใช่ไหมว่าเรามีสามเว็บไซต์ เว็บไซต์อันหนึ่งสำหรับขาย Product อีกเว็บไซต์หนึ่งสำหรับ สมาชิกคน และอีกเว็บไซต์สำหรับเราทำงาน หน้าตาของสามเว็บไซต์นี้ จะเข้ามาอยู่ในระบบ ที่เราเพิ่งอัปเดตของเอ่อหน้าแรกของ AiYellow เข้ามาใช่ไหมครับ จะทำให้ มันเดินดีขึ้น แล้วก็เร็วขึ้น แล้วก็ไวขึ้นใช่ไหมอันนี้ก็เป็นข่าวดีอีกอย่างหนึ่ง พนักงานของ AiYellow ทาง ไอ ที ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดเวลาสำหรับทำให้ สินค้าของเรา ระบบของเรา โฮมของเรา เว็บไซต์ของเราตลอดเวลาดีขึ้น อย่าลืมว่าอินเทอร์เน็ตนี่ไวมาก ถ้าคุณไม่ทันสมัยและคุณไม่เติบโตตลอดเวลาและไม่ สร้างเครื่องมือของใหม่มา คุณก็จะหมดอายุ ใช่ไหมเพราะอินเทอร์เน็ตมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นความแข่งด้วยความเร็วและความดีและความมั่นใจ ก็เนี่ยอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะประชุมวันนี้สองครั้งต่อเดือนสำหรับให้เราตลอดเวลา สามารถรู้ข่าวดีของ AiYellow และ เริ่มใช้ของดีที่มาใหม่นะครับโอ้ผมดีใจมากนะกับข่าววันนี้เพราะว่า ใครจะไม่ชอบอ่ะบอกข่าวดีตลอดเวลาทุกคนก็ชอบเนี่ยนะครับ เนี่ยนะเป็นการฝึกอบรม ที่จะมีที่เอกวาดอร์ผ่านไปแล้ววันที่ยี่สิบห้าแล้วก็วันที่ยี่สิบหกใช่ไหมครับ ด้วยการ ช่วยเหลือหรือการฝึกอบรมคุณคาโรลโอโซริโอคุณอังเฮลซาลาสและก็คุณมาเรียเอเลนาการิโด ชาวมาจากเปรูเขาเป็น International Director จากเปรูเขาบินไปถึงเอกวาดอร์ สำหรับฝึกอบรมนะครับ ให้ชาวเอกวาดอร์ที่เริ่ม หลังจากเปรูได้ความรู้ใหม่เอี่ยมมานะครับการฝึกอบรมเนี่ยนะจะทำให้ คน สามารถ เก่งขึ้นเพราะเขาอ่ะมีประสบการณ์มากเลยใช่ไหมครับเขาอ่ะมีประสบการณ์อย่างดีเลยนะครับ เนี่ยนะ แล้วก็บริษัทก็จ่ายค่าใช้จ่ายให้สามท่านนี้ไปหมดเลยแล้วก็ เขาก็จะมีการเที่ยวด้วยที่เอกวาดอร์ด้วยนะครับ เนี่ย ดีมากเลยใช่ไหมครับ ในอนาคตสั้นๆเนี่ย เราจากประเทศไทยก็จะไปฝึกอบรมประเทศอื่นในเอเชียที่เขากำลังเติบโตกันอยู่ ใครอยากจะไปกับผม เป็น International Director เลยครับ นะครับ <laughs> ไปเที่ยวกันด้วยนะครับ <laughs> อันเนี้ยผมชอบใจมากเลยนะครับ <laughs> อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะสอนให้คุณดูนะ เป็นการได้รับรางวัลจาก AiYellow บริษัทที่เปรูนะครับได้รางวัล เอ่ออันนี้มานะครับ เปรูเนี่ยนะเป็น บริษัท AiYellow ที่เติบโตมากเขาได้รับรางวัล เอ่ออันนี้จากการบริษัท AiYellow ที่เปรูใช่ไหมครับโอ้ยผมดูรางวัลอยู่ตรงนี้เขามีหนึ่ง สอง เอ้ยสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบรางวัลกับอันนี้นะครับเขาได้รับมาสิบรางวัลนั้นแล้วผมจะคุยให้ว่ารางวัลอะไร International Business Award นะครับได้รับมา ปี สองพันสิบสอง แล้วก็ปี สองพันสิบเอ็ด อันเนี้ยเป็น International Business Award สองพันสิบสอง แต่ปีที่แล้วเขาก็ได้รับมาอันหนึ่งด้วยโอ้โห เขาได้รับรางวัลมาด้วย Big Business Latin American Businessman อันนี้เป็นของ President ของบริษัทใช่ไหมครับ ได้รับมาปีปีที่แล้วแล้วก็ปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ผู้หญิง Leader ทอง โอ้โหอันนี้จากคุณ คาร์โดโลโซดิโอที่ทำงานในบริษัท AiYellow ด้วยตำแหน่งรองประธานนะครับเป็นลูกสาวนะครับของประธานประเทศแล้วก็เขาก็ได้ตำแหน่งรองประธาน ผู้หญิงคนเนี้ยอายุ ยี่สิบสี่เท่านั้นนะครับเขาเริ่มทำงานใน Aiyellow ตอนอายุเขา ยี่สิบ ปีนะครับ คิดดูนะ <laughs> เอสิบเก้าปี โทษครับเขาเริ่มตอน สิบเก้า ปี พ่อเขาถึงต้องเป็น ประธาน เพราะว่าเขาเป็นประธานไม่ได้ สิบเก้า ปีเท่านั้นน้อยเกินไป เขาก็เลย เอาคุณพ่อของเขาอ่ะเข้ามาในธุรกิจและให้เขาเป็นประธานประเทศ coordinator ของประเทศ และเขาก็เป็นรองประธานนะ ก็สองคนก็ทำร่วมมือกัน อย่าลืมว่า AiYellow เป็นบริษัทเป็นธุรกิจที่คุณจะเห็นว่า ครอบครัวพี่น้องพ่อแม่ลูกจะเข้ามารวมกัน เพราะว่ามีเวลาดูอยู่ด้วยกัน แล้วก็ทำงานอย่างสบาย แล้วก็มีรายได้ดีมากเลยนะครับ อืม ผมชอบมากเลยนะครับ รางวัลที่เขาได้มา congratulations นะครับ แล้วเขาก็ได้รางวัลอีกอันหนึ่ง จากเอ่อ excellency สำหรับ agency ของเอ่อการความดีครับเอ่อของเอ่อบริษัท อืม อันนี้ได้รับมา สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง โอ้โห อ๋อ อันนี้เป็นรางวัลเขาก็ได้รับมาทั้งหมด สิบ รางวัลแล้วกับอันนี้นะครับ เห็นไหมบริษัท AiYellow ที่เพรูที่มีอยู่มาแล้ว สี่ ปีนะครับ สี่ ปีนะครับ ตอนนี้กำลังผ่านไปปีที่ ห้า เห็นไหมเมืองไทยเรายังไม่ถึงปีหนึ่งแต่ว่าผมอะแน่นอนว่าปีนี้เราต้องได้รับรางวัลสักรางวัลหนึ่งนะครับและรางวัลนี้ไม่ใช่รางวัลเปล่านะ ได้รางรับรางวัลกับตังนะ ได้ตังด้วยนะ ตังก้อนหนึ่งนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่เคยคุณมาติงบอกว่าอันเนี้ยได้รับตังมาด้วยนะครับ <laughs> ดีไหม <laughs> ผมว่าดีที่สุดเลย <laughs> ดีใจมากเลย congratulations สำหรับเปรูนะครับ และปีนี้ มันจะเป็นปี ที่จะมีโปรโมชั่น มากเลยนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อเซอร์ไพรส์สำหรับเรามากเลยใน AiYellow นะครับ เซอร์ไพรส์อย่างดีใน AiYellow และโปรโมชั่นเราจะรู้รู้จากไหนว่าโปรโมชั่นมามายังไง ก็ เนี่ยประชุมการประชุม สอง ครั้งต่ออาทิตย์เนี่ยจะมีโปรโมชั่นทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราจะได้รับมานะครับ อ่า โปรโมชั่นทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมจะบอกให้โปรโมชั่นอะไร เดี๋ยวผมกลับมารอให้ผมดูสไลเดอร์อันนี้ อ่า อีกอย่างหนึ่ง จบแล้ว ระยะที่เราจะทำ beta ของ AiYellow จบแล้ว อย่าลืมว่าเราอัปเดตมาเดือน สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ อัปเดตมาเดือน สิบเอ็ด เดือน สิบสอง เดือนที่ หนึ่ง ของปีนี้ และเดือนวันแรกของเดือนที่ สอง เรา จะจบ beta แล้วก็เริ่มทำงานเต็มที่กับ Home แล้ว เราจะไม่มี <coughs> โทษครับ จะไม่มี beta แล้ว อันนี้จะทำให้เราเร็วขึ้น และหมายความว่าแก้ไข ปัญหาที่มีอยู่กันหมดแล้วนะครับ แก้ไขหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสิ่ง ที่เราจะดีมากเลย นะครับ สิ่งที่จะดีมากเลย ผมจะ ย้อนไปบอกข่าวดีที่จะมี ในระยะ สองพันสิบสาม นะครับ ใช่ไหมครับ เราจะมี เอ่อ <coughs> เราจะมี ในระยะนี้ สาม อย่างที่จะเข้ามาใหม่ จะเข้ามาใหม่ใน AiYellow ที่หนึ่ง สมุดหน้าขาว คุณรู้จักไหมครับว่าสมุดหน้าขาว ผมไม่รู้ว่าถ้าเมืองไทยเขาเรียกอย่างนี้ แต่ว่าในในภาษาสเปนมันเรียกสมุดหน้าขาว สมุดหน้าขาวก็คล้ายมากกับสมุดหน้าเหลือง ใช่ไหมครับ เป็น directory แต่ว่า directory อันนี้จะไม่มี directory อันนี้จะไม่ไม่ใช่เป็นของบริษัท directory อันนี้จะเป็น directory ส่วนตัว มันจำได้ไหม เวลาเราแต่ก่อนนี้อยากจะรู้ โทรศัพท์ของใครสักคนหนึ่งเราก็หยิบสมุดหน้าขาวเนี่ย ที่มารวมกับสมุดหน้าเหลืองอยู่ในเล่มเดียวกัน แล้วก็เริ่มหา กอไก่ขอไข่ขอขวดตามนามสกุลที่เราต้องการ พอถึงเราก็เริ่มเลี่ยงไปเลี่ยงไปจนจะไปเจอ คนที่มีชื่อแล้วก็จะมีที่อยู่ด้วย แล้วก็มีเบอร์ แล้วก็เริ่มโทรไปนะ ดูด้วยใช่หรือไม่ใช่ เพราะบางครั้งมีหลายชื่อซ้ำกัน แล้วก็หลายนามสกุลซ้ำกัน แต่เราก็ดูที่อยู่ด้วย ถูกหรือเปล่าจังหวัดนะ สมุดอันเนี้ยโดนโดนเลิกพิมพ์มาก่อนสมุดหน้าเหลืองมาเยอะ เพราะว่าจำนวนโทรศัพท์มันใหญ่เกินไปสำหรับมาพิมพ์สมุด เราก็ทำเหมือนกับสมุดหน้าเหลืองอะฟื้นขึ้นมาใส่เข้ามาในระบบ AiYellow อันนี้ก็เป็น worldwide ด้วย สมุดหน้าเหลือง เอ้ยสมุดหน้าขาว worldwide นะครับ เราใส่เข้าไปในอินเทอร์เน็ตในระบบของ AiYellow สมุดหน้าขาวอันนี้ จะมี ไม่มีเบอร์โทรศัพท์ ไม่มีที่อยู่ เพราะว่า ตอนเนี้ยมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์คือจะมี Facebook YouTube Skype อีเมล เอ่อ เอ่อ Viber ทุกอย่างที่เขามีทางอิเล็กทรอนิกส์ นะ เห็นไหม มันจะเป็นสมุดหน้าขาวสำหรับติดต่อกันทางอีเมลได้ ใช่ไหมการสมาชิกในระบบอันนี้ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ไม่ต้องจ่ายแม้แต่แดงเดียว แล้วก็ไม่ใช่ไม่ต้องจ่ายด้วย คนทุกคนที่เข้าไปสมาชิก จะมีการประกวดแล้วก็จะมีการรับรางวัล นะครับ การจับฉลาก นะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลเพียงแต่เข้าไปสมาชิกฟรีอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ผู้ที่แนะนำคือเราอะแนะนำคนเข้าไปสมาชิกในสมุดอันนี้ ก็จะได้รับรางวัลด้วยนะครับ อ่า อันนี้ชอบไหมครับ อ่า เห็นไหม อันนี้ ไม่ใช่ สุดท้ายปีหรือกลางปีนะ เริ่มต้นปีนี้เราจะเริ่มทำสมาชิกสมุดหน้าขาวนะครับ สิ่งที่สองที่จะเกิดขึ้นมา ใน ที่จะเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับเราคือ เราจะมีบัตรเดบิตของบริษัทของเราเองเลยนะครับ บัตรอันนี้เราสามารถขายให้ ลูกค้า สำหรับให้เขาติดป้ายในร้านของเขารับบัตร AiYellow ครับ เพราะว่านี้จะเป็น worldwide นะครับ และบัตรอันนี้สามารถรูดซื้อสินค้าได้ด้วยนะครับ อืม บัตรอันนี้ก็จะมาใน สี่ เดือนแรกของปีนี้นะครับ บัตรอันนี้คุณจะเห็นว่าเป็นของสิ่งดี ผมรู้แล้วว่าคนรู้กันแล้วว่าบัตรอันนี้จะมา แต่ว่าปีนี้แน่นอนแล้วใน สามสี่ เดือนแรกเนี่ยนะครับ สิ่งสุดท้ายที่จะมา ในเริ่มต้นของปีนี้คือ เราจะมี ระบบอันหนึ่งเขาจะเรียกว่าระบบ รับรายได้จากการดูโฆษณา คือ รับรายได้ด้วยการคลิกใช่ไหมครับ เราจะรับสมัครคน สำหรับดูโฆษณาใน Yellow แล้วก็มีรายได้จากการทำคลิกแล้วก็ดูโฆษณา ระบบอันนี้มีอยู่ในโลกแล้วใช่ไหมแต่เป็นบริษัทที่ทำคลิกอย่างเดียวใน Directory ทั่วไปหรือใน Google ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นการทำคลิกใน Directory ของ AiYellow คุณว่ากี่ล้านคน จะเข้าไปดูโฆษณาได้ครับ แล้วก็อยากจะมีรายได้ ทำงานวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง คุณจะมีรายได้ หลัก เป็น สัก อืม ผมไม่บอก แต่ว่าสูงหลายศูนย์ หลายศูนย์ ใช่ไหม เพียงแต่การดูโฆษณา วันละ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แล้วก็อันเนี้ยจะทำให้คนรู้จัก AiYellow กันทั่วโลกมากขึ้นนะครับ มากขึ้นจะทำให้traffic ของ AiYellow ขึ้นมากเลยนะครับ เพราะว่าคุณไม่ต้องเป็นสมาชิก ไม่ต้องเป็นลูกค้า ไม่ต้องเป็นอะไรของ AiYellow สำหรับได้รายได้จากอันนี้ มันเป็นธุรกิจต่างหากเลยนะครับ เห็นไหม และใครไม่อยากจะโฆษณาใน Directory อันหนึ่ง ที่เขาจ่ายให้คนเข้าไปดูโฆษณา ทุกคนก็อยากจะทำจริงไหมอ่า อันนี้เป็นสามข่าวดีนะครับ ที่เราจะมีในเริ่มต้นของปีนี้ ในการประชุมเราก็จะบอกวันไหนจะเริ่มออกมาเลย แล้วก็วิธีทำงาน แล้วก็จะอธิบายรายละเอียดของระบบทั้งสามอันนี้เลยครับ วันนี้ผมบอกอย่างเดียวว่าจะมีเกิดขึ้นมานะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ชอบไหมครับ อ่า ผมรู้ ผมรู้ว่าอันเนี้ย จะเป็นของที่ดีและและทุกคนชอบ อืมใช่ไหมครับ <laughs> ก็เป็นข่าวดีที่ออกมาทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นข่าวดีที่ออกมาทั้งนั้นเลย แล้วก็สุดท้ายสำหรับ จบประชุมวันนี้วันนี้ ของข่าวดีก็คืออย่าลืม ประชุมวันหน้าวันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดของเดือนที่สองของปีนี้ เราก็จะมีการประชุมครั้งที่สอง ในห้องนี้เอง AiYellow ดอท คอม สแลช รูม เจ็ด สำหรับ สามารถเข้าไปดูข่าวดีที่เราบอกมา มีอะไรออกมาใหม่ แล้วก็ข่าวดีที่บอกมาแล้วเมื่อไหร่เริ่มต้นกัน ผมว่าจะเร็วมากในในระยะสั้นๆนะไม่ไม่เกินกี่วันเองเลยนะครับ แล้วก็แนะนำให้ทุกท่าน เข้าไปดู วิดีโอของเรานะครับ ที่อยู่ใน ที่อยู่ใน ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ โทษ ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช AiYellow ที เอช คุณจะดูวิดีโอนี้ได้แล้วก็ทุกวิดีโอเลยครับ I am is AiYellow ถูกต้องครับ <laughs> คุณใหญ่ดีมากเลยนะครับ ดีมากคุณใหญ่นะครับอ่าสวัสดีครับคุณอมง อมอ๋อสวัสดีมาก ดีใจที่เข้ามารวมกับเรา แล้วก็ในแผ่นเดียว ที่คุณมี Facebook ก็เหมือนกัน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช AiYellow ที เอช คุณสามารถเข้าไปดูข่าวที่เรามีกันทั้งนั้น ถ้าคุณมาถึงสายนะครับ ถ้าคุณมาถึงสายคุณก็เข้าไปดู ข่าวดีของดี Training Presentation ทุกอย่างที่เรามี ในระบบของเรานะครับ <coughs> ก็อย่าลืมด้วยนะ เรามีการทำ Presentation ทุกวัน แล้วก็การทำ Training ทุกวันด้วย สองทุ่ม จันทร์ถึงพฤหัส คือจันทร์อังคารพุธพฤหัส สองทุ่ม การทำ Presentation แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่อาทิตย์นี้ ท่านเชิญ คนมาคนหนึ่งเข้ามาครั้งแรก เขาสมาชิก คุณเขาได้รับรหัสแบบ standard แล้วคุณได้รับรหัสแบบพรีเมียมคือคนที่เชิญมานะครับ อย่าลืมต้องส่งอีเมลมาให้ผม รหัสนี้ใช้ได้ในระยะหนึ่งอาทิตย์นะครับ ไม่ใช่ว่าเก็บไว้แล้วก็ไปใช้ภายในสามเดือนไม่ใช่ พอคุณ active รหัสนั้นนี้และเริ่มใช้แล้ว มันจะมีระยะหนึ่งปีนะครับ มันจะมีระยะหนึ่งปีนะครับ ทั้งพรีเมียมกับ standard สามทุ่มก็จะมีการฝึกทำ training training อะไรครับ วิธีขายวิธีตั้งโฆษณาข่าวดี วิธีใช้เครื่องมือในอินเทอร์เน็ต วิธีการแผ่ผ่าแผนตลาดของ Aiyellow แล้วก็ของใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับ ก็เชิญให้ทุกท่านมาร่วมกับเรา วันนี้เท่านี้ขอสวัสดีทุกท่านที่อยู่ในห้องประชุมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมคุณชาติชายนะครับ สวัสดีกันเจอกันพรุ่งนี้สองทุ่มแล้วก็สามทุ่ม อย่าลืมเชิญคนเข้ามาสำคัญที่สุดเราขยายธุรกิจของเราด้วยการเชิญเข้ามาดู ธุรกิจของเราเปิดโอกาสให้เขา แล้วจากนั้นเราก็เข้าใน training กัน ได้รับรางวัลด้วยเข้ามาดู สี่สิบห้า นาทีครึ่งชั่วโมงได้รับ พันสองร้อย แล้วก็ แปดพัน ดีหรือไม่ดีครับ ดีที่สุดเหมือนกับ Aiyellow ดีที่สุดตลอดเวลาเลย เราจะเป็น แผ่นแรก ทางอินเทอร์เน็ต ห้าสิบ แรกในโลกนะครับ ใครอยากจะมาร่วมมือกับผม ยินดีนะครับ สวัสดีครับวันนี้